EP 35 ไม่ขมาก่อนอาศัย เรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาด เมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งผมได้ประสบมาด้วยตัวเอง และไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวเท่านั้น ยังมีพ่อและแม่ของผม ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย พ่อแม่ของผมเช่าบ้านอยู่ในกรุงเทพ ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก จนกระทั่งพ่อได้ทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ก็มาหาซื้อที่เพื่อปลูกบ้าน แถวๆจังหวัดปทุมธานี พ่อซื้อที่ดินไว้เป็นจำนวน4 ไร่ เมื่อถมที่แล้ว ทิ้งไว้ระยะหนึ่ง ก็หาซื้อไม้มาปลูกบ้าน ซึ่งพ่อก็พยายามประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง จะได้มีเงินเหลือไว้เป็นทุนค้าขายบ้าง จึงได้หาซื้อไม้เก่าจากชาวบ้านแถวๆนั้นมาปลูก จะซื้อไม้ใหม่เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น โดยเฉพาะเสาบ้าน ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพง จึงต้องซื้อเสาบ้านเก่าต่อจากคนอื่น เวลาผ่านไป2 เดือน พ่อก็ปลูกบ้านเสร็จ ครอบครัวของเราก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ โดยที่ไม่ได้มีการทำบุญบ้าน เพราะพ่อต้องการดูฤกษ์ดูยามที่จะทำบุญก่อน พวกเราเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านใหม่ได้2 คืน พอถึงคืนที่3เท่านั้น ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คืนนั้น พ่อแม่และผมกำลังจะเข้านอน ก็รู้สึกว่าบ้านสั่นสะเทือนอยู่สักครู่ก็เงียบ พ่อจึงเดินดูรอบๆบ้าน ปรากฏว่ามีเสาบ้านต้นหนึ่งทรุดตัวลงไปประมาณ5 นิ้ว พ่อจึงมาบอกกับแม่ว่า นอนเถอะ ไม่มีอะไรหรอก เสาบ้านมันทรุดไปต้นหนึ่งน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตามช่างมาดู มันคงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อจึงไปตามช่างมาดู ช่างก็หาสาเหตุไม่พบว่าเสาต้นนี้ทรุดตัวลงไปได้อย่างไร แต่ก็รับรองว่าบ้านจะไม่พังทรุดลงไปตามเสา เพราะเสาต้นอื่นก็ยังเป็นปกติ และก็บอกว่าจะนำเครื่องมือและพาลูกน้องมาช่วยพ่อยกเสาขึ้นใหม่ในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากวันนี้ช่างติดงานซ่อมแซมบ้านอื่นอยู่ พอตกค่ำๆ หลังจากที่พ่อแม่และผมกินข้าวเสร็จ พ่อก็นั่งสูบบุหรี่ระหว่างที่แม่กำลังปูที่นอน และกางมุ้งให้ผม ขณะนั้นเวลาเกือบ 3 ทุ่มจะเห็นได้ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากห้องอีกห้องหนึ่ง เสียงนั้นดังเหมือนใครกระแทกของหนักๆ บนพื้นห้องอย่างแรง แล้วก็เงียบ ทั้งๆ ที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ผมกำลังจะถามแม่ว่าเสียงอะไร แม่ก็จุ๊บปากให้เงียบ ผมก็เงียบ ค่อยๆ คลานมานั่งข้างๆ พ่อ แม่ก็ค่อยๆ คลานตามมา แล้วกวาดสายตามองไปรอบๆ บ้าน ในใจผมตอนนั้นกลัวมาก และแล้วทุกคนก็ต้องตกใจกับภาพที่อยู่ข้างหน้า ที่เสาต้นนั้น เสาที่ทรุดตัวลงเมื่อคืนนี้ ภาพที่ทุกคนเห็นต่อหน้า คือเงารางๆ ของศีรษะคนลอยอยู่ เป็นศีรษะของผู้ชาย ผมแทบช็อก ร้องไม่ออก ได้แต่ตะลึงมองตาค้าง แม่ผมคนเดียวที่ตั้งสติได้ จึงยกมือขึ้นพนม เพ่งมองไปที่เงาศีรษะของเสาต้นนั้น ฉันเพิ่งมาอยู่ที่นี่ ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทาง หรือเป็นเจ้าของที่นี่ พรุ่งนี้ฉันจะซื้อธูปเทียนมาขอขมา และจะตั้งศาลให้ท่าน แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ท่านอย่ามาทำให้พวกเรากลัวเลยเจ้าค่ะ พอแม่ผมพูดจบ ก็มีเสียงดังตึงตังอีก แล้วก็เงียบ ศีรษะนั้นก็ค่อยๆ เลือนหายไป รุ่งขึ้นเช้า พ่อผมก็พาคนมาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิทางทิศตะวันออก พร้อมกับขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วผมเองก็ต้องแปลกใจ เพราะเสาต้นที่ทรุดตัวลงนั้น กลับขึ้นมาอยู่ในระดับปกติ ทั้งๆ ที่ไม่มีใครไปแก้ไขหรือยกขึ้น แล้วอีก 2 วันต่อมา พ่อกับแม่ก็นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน ตั้งแต่นั้นมา ผมก็เชื่อเรื่องผีสางเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง ไม่คิดลบหลู่อีกเลย